สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 10 ประจำปี 2565 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม เข้าร่วมในการประชุม พร้อมกันนี้นายสิบบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมในการประชุม ณ ห้องประชุม 3 อาคารหลวงพ่อวัดปากน้ำ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม หลังการประชุมนายสิทธาบุญหงษ์ ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ โดยได้กล่าวว่า ที่ประชุมได้พิจารณาเห็นชอบในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆ ประกอบด้วย ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดนครพนม จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง นอกจากนี้ที่ประชุมยังรับทราบการจัดทำหนังสือโครงการอบรมพระวิปัสสนากรรมฐานถวายแด่กรรมการมหาเถรสมาคม และที่ประชุมยังได้มอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทำหนังสือแจ้งวัดให้การอบรมต่อผู้ขอบวชในระยะสั้น 15 วันและ 30 วันอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อศาสนาและคณะสงฆ์
วันนี้เริ่มประชุมในเวลา 14 นาฬิกานะครับ เรื่องด่วนมากนอกระเบียบวาระมีทั้งหมด 12 เรื่อง เป็นเรื่องการปกครองคณะสงฆ์ว่าด้วยการแต่งตั้งพระสังฆาธิการเพื่อกิจการคณะสงฆ์เริ่มตั้งแต่ 1. แต่งตั้งพระราชวัลลภาจารย์ วัดหนองหอย อำเภอเมืองราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมืองราชบุรีเป็น รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี 2. แต่งตั้งที่ปรึกษา เจ้าคณะดังนี้ พระเทพรัตนากรวัดเทพลีลา เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระราชสิทธิวรคุณ วัดคูหาสวรรค์เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระเทพรัตนสุธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 3. แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดช่องลมพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี พระมหาชัยรัตน์โอภาโสทำหน้าที่ฝ่ายสาธารณูปการ พระสมุพิชัยศักดิ์สุทธิจาโคทำหน้าที่ฝ่ายเผยแผ่ 4. แต่งตั้งพระสิริพัฒนาภรณ์ วัดพระธาตุเชิงชุม รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เป็นเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร 5. แต่งตั้งพระครูอัฏฐสารเมธี เจ้าอาวาสวัดวุฒาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น 6. แต่งตั้งพระครูสิริภัทรโสพล เจ้าอาวาสวัดสว่างใต้ เจ้าคณะอำเภอร่องคำ ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ 7. แต่งตั้งพระมหาอนันต์นิมมโล เจ้าอาวาสวัดเกตสมาคม เจ้าคณะอำเภอกมลาไสย ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ 8. แต่งตั้งพระครูศรีรัตนาภิรักษ์ วัดเกียรติแก้วสามัคคี เจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคี เจ้าคณะอำเภอศรีรัตนะเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ 9. แต่งตั้งพระศรีวิสุทธิเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็น รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม 10. แต่งตั้งพระครูสารกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี เป็น รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี 11. แต่งตั้งพระครูสุตตธรรมกิจ เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม เป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ พระครูกิติมงคลวัด วัดราชบำรุงเขตบางแค เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการธรรมยุต พระวิชัยมุนีวัดสำราญนิเวศ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญธรรมยุต และแต่งตั้งพระธรรมวชิรญาณเป็นผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวง สำหรับเรื่องที่เสนอเพื่อทราบวันนี้มีอยู่หนึ่งเรื่อง ได้แก่เรื่องพระธรรมโพธิมงคลเจ้าคณะภาค2ท่านได้จัดทำหนังสือชื่อว่าโครงการอบรมพระวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้ทำถวายกรรมการมหาเถรสมาคมรูปละ1เล่มเพื่อใช้ประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาต่อไปครับ
เรื่องการปกครองคณะสงฆ์นะครับ ได้มีการเสนอแต่งตั้งนะครับ พระครูพิพัฒน์ธรรมโชตินะครับ อายุ 80 พรรษา 60 นักธรรมเอกนะครับ เจ้าวาดวัดตโนดด้วน อำเภอกระแสสิน อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา และเจ้าคณะเกาะใหญ่ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอกระแสสินนะครับ และเรื่องที่สองนะครับ เรื่องการอบรมผู้เข้าบรรพชาอุปสมบทนะครับ ด้วยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รับรายงานว่าได้มีบุคคลที่เข้ามารับการบรรพชาอุปสมบท ระยะสั้น 15 วันและ 30 วันนะครับ บางคนได้กล่าวไว้ว่าไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการบวชนะครับ เนื่องจากทางวัดไม่ได้ดำเนินการอบรมผู้เข้ามาบวชทำให้เกิดความเสียหายแก่ การพระศาสนา และคณะสงฆ์นะครับ จึงได้เห็นสมควรนำเสนอมหาเถรสมาคมนะครับ เพื่อโปรดพิจารณาและมอบสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แจ้งเจ้าคณะผู้ปกครอง เพื่อกำชับให้วัดในปกครองได้ดำเนินการอบรมผู้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทตามหลักสูตรพุทธศาสนศึกษา สำหรับผู้บวชระยะสั้น 15 วันและ 30 วันอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ